กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวโคนะกันทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่องคามูล Channel นะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม วิคิงอ่าไม่ใช่ AlienHunter กันนะครับ ของค่ายสเปซนะกับทุน ห้าร้อย point นะครับผม วันนี้นะครับเราก็มาเล่นกันที่ห้อง Expert เอ๊ะเอาจูเนียร์ เอา Expert ละกันเนาะ เราเข้ามาที่ห้อง Expert นะครับ เดี๋ยวเราปรับ bet กันสัก เอออะไรวะ อ่ะโอเคครับ เรายิงกันสัก สิบ point นะครับผมที่ bet ละสิบนะ ร้อยสองร้อยห้าสิบ point ได้อยู่นะ มาเป็นชุดอยู่ครับ ยิงแป๊บเดียวเองนะ เล่นแป๊บเดียวกำไรมาแล้วที่ห้าร้อย point นะครับ ก็จัดว่าแจ่มอยู่นะ เอ้าแปดร้อยมาดีหุ่นยนต์ เออหุ่นยนต์ให้เยอะอยู่ ไปกันต่อนะครับ ไม่ได้อะไรเลยวะ เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็แบบเอ้ยแปดร้อยเอ้ยหกร้อยนี่หว่า ได้มีหกร้อย point นะครับ ตอนนี้เราก็ยิงกันไปต่อเรื่อยๆนะครับผม โอ้ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ รู้สึกว่ารอบๆตัวจะมีเสียงใครเคาะอะไรก็ไม่รู้นะครับ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ น่าจะเข้าไมค์อยู่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ตอนนี้เราก็ ยิงกันมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ไม่ก็ขึ้นขึ้นลงๆอยู่อย่างเงี้ย ยังไม่ได้อะไรเลยนะ ได้ตัวนี้มา เนี่ยมันอ่านว่าอะไรนะครับ ใครรู้คอมเมนต์ไว้ให้ผมด้วยนะ อ่านไม่ออก <laughs> ห้าร้อยพอยครับผม ได้มาตอนนี้กำไรก็อยู่ประมาณเนี้ย ขึ้นอยู่แค่นี้เนี่ย ไม่ไปไหนไม่เอาอะไรให้เราเลยนะ แล้วก็สำหรับใครนะครับ ที่อยากเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะของเรานะ ก็อย่าลืมดูที่ ใต้คอมเมนต์นะครับผม อุ้ยไม้เก้าร้อยพอยต์ว่ะ อ่ะนี่ครับ เท่าไหร่เอ่ย มาดูนะ โอ้โอ้หกร้อยว่ะได้ตัวเดียวแต่ก็คุ้มสุดๆไปเลย จัดว่าได้อยู่นะกำไรก็สวยๆอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เอาได้อีกแล้ว ได้โคตรบ่อยเลยนะ รู้สึกว่าจะออกบ่อยมากเลยนะตัวเนี้ยวันเนี้ย ปกติจะไม่ค่อยมานะครับ วันนี้ได้บ่อยอยู่นะ ไม่คุ้มเอ้ยคุ้มเว้ยห้าร้อย หลังๆเริ่มมาแล้วนะครับ หลังๆเริ่มเอาเรื่องอยู่นะ อ่าแล้วขอย้ำกันอีกหนึ่งทีนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะของเรานะก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เร็วๆนี้มีกิจกรรมมาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับชม ได้ร่วมเข้าสนุกร่วมเล่นกันแน่นอนนะครับผม แจกเครดิตฟรีๆนะครับรับไปเลยนะ อ่าเราได้ข้อมูลชีวภาพมาตัวนี้เท่าไหร่ครับผมมีหมาแตกมาด้วยหนึ่งตัวนะครับมาที่หกร้อย point นะ ตอนนี้เราก็น่าจะพอกันได้แล้วนะครับผม กำไรของเราก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับห้าสิบแปด point นะ ก็จัดว่าค่อนข้างเด็ดอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะเหมือนจะไม่ขึ้น มาสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ได้อยู่นะท้ายเกมเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยในคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาที่จะชักชวนใดๆทั้งสิ้นและสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้นะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ